รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ขยับไทม์ไลน์ ห้า ปี เร่งสรุปแก้สัญญากันยายนนี้รู้กันนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้เราจะมาพูดถึงข่าวสารเกี่ยวกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภานะครับ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ อี อี ซี เผย คืบหน้าไฮสปีดสามสนามบิน ยังอยู่ระหว่างเจรจาแก้ไขสัญญา ปมเพิ่มเงื่อนไขเอกชนวางหลักประกัน คาดเคาะจบเสนอ กพอ.ภายในเดือนกันยานี้ หวังดันโครงการตอกเสาเข็มเป้าหมายในปี สองห้าหกเจ็ด ด้านการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.พร้อมส่งมอบพื้นที่ ขีดเส้นเอกชนวางแบงก์การันตี หนึ่งแสนล้าน ภายใน สองร้อยเจ็ดสิบ วันนะครับ ขอขอบคุณข่าวสารจากกรุงเทพธุรกิจนะครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินอู่ตะเภา เป็นโครงการเรือธงของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี โดยเป็นโครงสร้างพื้นฐานแรกที่ลงนามสัญญา ร่วมลงทุนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกสอง ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.และบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด ที่มีเครือเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่รายใหญ่นะครับท่านผู้ชม การดำเนินโครงการดังกล่าวได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้จำนวนผู้โดยสารรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ ที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ มีจำนวนลดลง และเป็นเหตุให้เอกชนยื่นข้อเสนอเยียวยาผลกระทบ และคณะรัฐมนตรีครม.เห็นชอบให้มีการแก้ไขสัญญาร่วมลงทุนเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ การเจรจาแก้ไขสัญญาร่วมลงทุน ดำเนินการมาเกือบ สาม ปี ในขณะที่เอกชนร่วมลงทุนได้เข้าไปบริหารรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์ตั้งแต่ปี สองห้าหกสี่ ภายหลังที่รัฐบาลตกลงให้มีการแก้ไขสัญญาร่วมลงทุนนะครับ นายจุฬาสุมนพ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือสกพอ เปิดเผยว่า การแก้ไขสัญญาร่วมลงทุน โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไฮสปีดเทรนเชื่อมสามสนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา อยู่ในขั้นตอนการเจรจารายละเอียด เพราะมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดสัญญา ส่วนของการวางหลักประกันทางการเงินที่เอกชนต้องดำเนินการ เนื่องจากเอกชนขอให้รัฐเร่งจ่ายเงินสนับสนุนงานโยธานะครับ อย่างไรก็ดีปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนแก้ไขถ้อยคำในสัญญา คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จเพื่อเสนอคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ภายในกลางเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้ ซึ่งมีนายภูมิธรรม รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานด้วยนะครับ ทั้งนี้หลังจากผ่านความเห็นชอบจากกพอ.แล้ว จะเสนอรายละเอียดสัญญาที่มีการปรับแก้ไขไปยังสำนักงานอัยการสูงสุด ดำเนินการตรวจสอบ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้ว จึงจะเสนอไปยังครม.พิจารณาสัญญาฉบับใหม่ หากเห็นชอบจะลงนามสัญญากับเอกชน โดยเบื้องต้นภาพรวมดำเนินการยังอยู่ในกรอบ โดยสกพอ.คาดว่าจะลงนามกับเอกชนได้ภายในปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับท่านผู้ชม สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน รวมถึงโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกนั้น นับเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ควบคู่กันจึงจะได้ประโยชน์นะครับ ดังนั้นมีความจำเป็นที่ต้องเร่งรัดดำเนินการให้เดินหน้าไปพร้อมกัน โดยปัจจุบันความก้าวหน้าของโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก หลังจากกองทัพเรือได้ออกประกาศเชิญชวนยื่นข้อเสนองานจ้างก่อสร้างทางวิ่งที่สองและทางขับสนามบินอู่ตะเภาเป็นที่เรียบร้อย และในวันที่ เก้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด คาดว่าจะเปิดซองข้อเสนอด้านเทคนิคที่กองทัพเรือนะครับ สำหรับโครงการก่อสร้างทางวิ่งที่สองและทางขับสนามบินนานาชาติอู่ตะเภา มีวงเงินของโครงการ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ล้านบาท โดยกองทัพเรือออกประกาศเชิญชวนเมื่อปลายปี สองห้าหกหก ก่อนเปิดขายซองประมูลเอกสาร และพบว่ามีเอกชนซื้อซองรวมกว่า สามสิบ ราย ซึ่งเปิดให้เอกชนยื่นข้อเสนอเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา หลังจากนั้นกองทัพเรือได้พิจารณาข้อเสนอและปัจจุบันมีเอกชนผ่านการคัดเลือกจำนวน ห้า ราย เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนพิจารณาข้อเสนอด้านเทคนิคต่อไปนะครับ รายงานข่าวจากรฟท.เปิดเผยว่า ความคืบหน้าโครงการรถไฟไฮสปีดเทรนเชื่อมสามสนามบิน ภายหลังบอร์ดรฟท.ได้รับทราบหลักการแก้ไขปัญหาโครงการดังกล่าวจากสาเหตุการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครน และวิกฤตการณ์ของระบบสถาบันการเงิน ทำให้ต้องมีการเจรจากับบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด ซึ่งเป็นคู่สัญญาเพื่อหาแนวทางขับเคลื่อนของโครงการอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชม ประกอบกับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ถือเป็นกำหนดสิ้นสุดที่เอกชนได้รับการขยายเวลาจาก บี โอ ไอ ครั้งที่ สาม ดังนั้นหากไม่หาทางออกเพื่อแก้ปัญหาจะส่งผลกระทบต่อโครงการ โดยจากการหารือกับกลุ่ม ซี พี ได้ข้อสรุปร่วมกันแบ่งเป็นประเด็นการรับสิทธิบริหาร Airport Link Rail Link เอกชนขอแบ่งจ่ายค่าบริหารสิทธิเป็น เจ็ด งวด มูลค่ารวม หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท โดยจะเริ่มจ่ายงวดแรกในปี พ.ศ. สองห้าหกเจ็ด นะครับ ส่วนประเด็นการร่วมลงทุนเนื่องจากเอกชนกู้เงินไม่ได้ เพราะผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ปัญหาสงครามและอัตราดอกเบี้ย ทำให้มีเงื่อนไขร่วมกันในการเร่งให้ภาครัฐจ่ายค่าที่รัฐร่วมลงทุนในโครงการวงเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท โดยให้จ่ายก่อนกำหนดในงวดที่ สิบแปด นับจากวันที่ออกหนังสืออนุญาตให้เข้าพื้นที่ เอ็น ที พี จากเดิมภาครัฐต้องจ่ายหลังเอกชนก่อสร้างโครงการแล้วเสร็จ ทั้งนี้จากการเจรจาให้ภาครัฐเร่งจ่ายค่าร่วมลงทุนและการแบ่งจ่ายค่าสิทธิ Airport Link Rail Link ดังนั้นเพื่อไม่ให้รัฐรับความเสี่ยงและการันตีได้ว่าเอกชนรับเงินอุดหนุนจากภาครัฐไปแล้ว จะยังคงดำเนินการก่อสร้างโครงการต่อเนื่อง จึงมีข้อตกลงร่วมกันให้เอกชนจัดหาหลักประกันทางการเงิน หรือแบงก์การันตีในกรอบวงเงินประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท และจะทยอยคืนหลักประกันเมื่อเอกชนส่งมอบงานนะครับท่านผู้ชม นอกจากนี้การแก้ไขสัญญาฉบับใหม่ ภาครัฐตัดเงื่อนไขที่ให้เอกชนต้องรับบัตรส่งเสริมจาก บี โอ ไอ ออกไป เนื่องจากเอกชนไม่สามารถออกบัตรส่งเสริมการลงทุนได้แล้ว หากตัดเงื่อนไขนี้ออกจะทำให้รฟท.ออกหนังสือ เอ็น ที พี และเอกชนเข้าพื้นที่ก่อสร้างได้นะครับ สำหรับกรอบดำเนินงาน รฟท.ประเมินเบื้องต้นว่า หากเจรจาถ้อยคำในสัญญาแล้วเสร็จ จะมีการเสนอ กพอ.ก่อนเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีหรือครม.และอัยการสูงสุดในการแก้ไขสัญญา โดยคาดว่าขั้นตอนทั้งหมดจะแล้วเสร็จภายในปีนี้ ซึ่งจะทำให้รฟท.สามารถออกหนังสือ เอ็น ที พี เพื่อให้เอกชนเริ่มงานก่อสร้างได้ในปีนี้นะครับ รวมทั้งภายหลังลงนามแก้ไขสัญญา เอกชนจะต้องจัดหาหลักประกันทางการเงินตามจำนวนที่ระบุไว้ในสัญญาแล้วเสร็จภายใน สองร้อยเจ็ดสิบ วัน ส่วนรฟท.ยืนยันความพร้อมส่งมอบพื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเส้นทาง จึงเตรียมเร่งรัดให้เอกชนเริ่มก่อสร้างส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับโครงการอื่น อาทิ โครงสร้างร่วมรถไฟไทยจีนช่วงบางซื่อถึงดอนเมือง รวมไปถึงเร่งแก้ปัญหาพื้นที่รวมในโครงการสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก ส่วนของพื้นที่ใต้อาคารผู้โดยสารสนามบินอู่ตะเภา โดยโครงการนี้จะใช้เวลาก่อสร้าง ห้า ปีแล้วเสร็จ เปิดให้บริการในปี สองห้าเจ็ดสอง หลังจากที่กำหนดเดิมจะเริ่มก่อสร้างในปี สองห้าหกสอง และเปิดให้บริการในปี สองห้าหกเจ็ด นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารจากกรุงเทพธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงหรือไฮสปีดเทรนเชื่อมสามสนามบินนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็นสนามบินอู่ตะเภานะครับ และก็สนามบินของภาคตะวันออกนะครับ หรือเขต อี อี ซี นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ก็กดติดตามให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับผมขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ท่านใดรับชมรับฟังอยู่จังหวัดอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คลิปนี้หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ